สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ สามารถโหลดฟรีได้นะครับทาง Play Store นะครับ พิมพ์ว่ามาประลองหมากรุกไทยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ท่านศักดานะครับเลิฟคิงนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ เลขสวยนะครับ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าก็น่าจะเป็น ม้าโยงขวาหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นม้าเทียมนะครับอ่ะขุบเรือแล้ว จังหวะนี้ก็ตีเบี้ยคู่ริมขึ้นไปนะครับ เราจะแทงเบี้ยขึ้นไป นะครับ แทงเบี้ยสูงนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้เรียกว่าเบี้ยสะกดทับนะครับคู่ต่อสู้ไม่สามารถขึ้นม้าโยงขวาได้แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับ จังหวะนี้ดันเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ ม้าเทียมมานะครับ ม้าเทียมปะทะ ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ ดันโคนขึ้นไปก่อนนะครับ เราจะมาทางบ้านปีกขวาไม่ได้นะครับ เขาตีเบี้ยคู่มาแล้วนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ทิ่มริมเอาเปรียบเชิงเบี้ยเหมือนกันนะครับ ก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งค้ำนะครับ ค้ำสูงตรงกลางกระดานของเราเนี่ย เราจะไม่กินออกไปนะครับ กินออกไปคู่ต่อสู้จะได้เบี้ยคู่นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้เราขึ้นขุนครับนะครับ ขุนเก็บไปทางด้านปีกซ้ายบ้างนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาแบบนี้ ขยับขุนมาแบบนี้ก็จะมาโจมตีทางด้านปีกขวาของเรานะครับ ระเบิดเบี้ยไปเลยไหมอ่ะระเบิดเบี้ยค่ะ ระเบิดเบี้ยไปนะครับ เรา มาเจอกันตรงกลางนะครับ วัดกันตรงกลางกันดีกว่าครับคู่ต่อสู้ก็กินตัดกินตัดเข้าไปนะครับ โยนเม็ดขึ้นมายืนแท่นนะครับ เราไม่กินครับ เราก็โยนโคนขึ้นไปครับ จะทิ่มใส่โคนเราหรือเปล่า ทิ่มมาก็กินสองกันนะครับนะครับ เราจะเอาให้มันโล่งๆนะครับ จังหวะนี้โยกม้าครับโยกม้าออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาเรือนะครับสองลำ มาประกบมาไว้ตรงกลางนะครับนะครับ ก็ดูจังหวะนะครับ ดูจังหวะว่าจะประกบเป็นคู่หรือว่าจะวางตำแหน่งไหนนะครับ จังหวะนี้โยกม้าขึ้นไปนะครับ หรือว่าไปจับโคนจับโคนจับเบี้ยก็ไม่ได้กินอะไรครับนะครับ เราเปิดทางให้โคนเราไหลดีกว่านะครับคู่ต่อสู้โยนม้ามา จะมาทิ่มใส่โคนนะครับแหมไม่ยอมครับ เอาเรือมา สกัดไว้ก่อน สกัดดาวรุ่งนะครับ คู่ต่อสู้เอาไงต่อนะครับ เอาขุนขึ้นมาไว้แบบนี้ก็ เอาเรือมาแล้วนะครับเอาเรือมาแล้วจะมาทำอะไรเอ่ย ยังยังยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับเรือทางด้านปีกซ้ายยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาใช้งานครับประกบนะครับส่องนะครับ sniper นะครับยิงไปที่ขุนนะครับโน้นสุดทางครับสุดทางรัก สุดทางรักนะครับเอาเม็ดกินเม็ดนะครับ เม็ดกินเม็ด เราก็เอาม้ากินขึ้นไปจับโคนก่อน ครับ ในอนาคตก็อาจจะโยนม้านะครับ ให้โคนกินหรือไม่ก็เอาม้าไปรุกฝั่งซ้ายมือนะครับ มีเบี้ยผูกอยู่นะครับ เอาคนมาไล่เราลุก ลุกเขาปั๊บ ทำไงต่อ ลุกฝั่งซ้ายยังไม่มีอะไร ลุกฝั่งขวาปักเข้าไปโคนเขากิน เอาเบี้ยด้านขวากิน ดันโคนขึ้นไปต่อ ไปครับลุกเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับ นะครับ หลบขุนมาทางนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับเอาโคนตัว ตัวซ้ายมือดีกว่านะครับ ตัวขวามือไว้กันกันกันม้าเขา ยกมาจับนะครับก็จะมีตำแหน่งลุกคาดนะครับลุกคาด ถ้าม้าเขายกขึ้นมาแล้วนะครับ มีตำแหน่งลุกคาดอยู่นะครับจังหวะนี้กินแล้วนะครับกินก็ใช้เบี้ยทางด้านขวานะครับกินขึ้นไป นะครับ เราพยายามดูขาม้านะครับ ยาวๆสักสองตาสามตานะครับ เพื่อว่าในในอนาคตเขาจะมาทำอะไรเราได้นะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าไปแล้วครับก็ปลอดภัยขึ้นครับ จังหวะนี้ ดันเบี้ยขึ้นไป ยังไม่ดีครับดันโคนขึ้นไปดีกว่าครับนะครับ เอาโคนไปรุกนะครับรุกกินม้าเลยอ้าวหมาสับเราซะก่อนครับ ดันเบี้ยขึ้นไปกินนะครับ ก็ต่างคนต่างบุกนะครับคู่ต่อสู้ก็จะอยู่ในชัยภูมิที่ดีกว่าเรานิดนึงนะครับเพราะว่ามีเบี้ย ของเราด้วยนะครับบังไว้นะครับคู่ต่อสู้ลอยเบี้ยมานะครับ กินไปเขาหงาย ดันคนไปต่อ ถ้าเขาเอาเรือข้างกระดาน เปิดข้างกระดานได้นะครับทางด้านปีกขวาของเราเนี่ย เอามารุกเราเนี่ยแล้วโคนเขาไหลมาเนี่ยเรือมาสองลำเราก็มีมีสิทธิ์ที่จะมวยมรณังนะครับ จังหวะนี้ก็ดีสุดครับดีสุดก็ กิน หรือว่าไม่กินครับกินไปเลยครับนะครับเสียดายตัวนะครับ คู่ต่อสู้หงายเราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ เปิดคลองเรือนะครับดันโคนขึ้นไปต่อนะครับ คู่ต่อสู้จะกินเบี้ยหรือเปล่า เราจะมีจังหวะนะครับที่เขาเขาเปิด เรือมาแล้วเรายังเรือไปไปกันได้นะฮะจังหวะนี้เขาดันโคนมาใส่ม้าเราไม่หนีนะครับ เอาจังหวะทีเดินครับยอมเสียม้านะครับ เราจะได้จังหวะเอาเรือไปรุกกินม้านะครับในอนาคตนะครับแต่เราอาจจะเสียม้าก่อนม้าของคู่ต่อสู้ไม่สามารถขยับได้นะครับน่าจะลงไปล่างอย่างเดียวนะครับกินครับ นะครับ เอาเรือมาต่อ เอาเรือมาต่อ เอาไปวางให้กินไม่ได้เสียสองนะครับก็ดันโคนขึ้นไปก่อนครับนะครับ ในอนาคตเราจะเอาโคนไปรุกนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะถอยม้าไปกันอ้าถอยม้าไปกันนะครับ ถอยม้าไปกันเราเอายังไงต่อ จะผูกเบี้ยไหม กินไปเลยครับกินไปเลยดีกว่านะครับแล้วเราเราดันโคนขึ้นไปยืนหน้าขุนนะครับ นะครับ ให้ขุนอยู่ตาที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับเราจะโยกเรือนะครับไปทางด้านปีกซ้ายครับจากกินกินไปครับ โยกเรือไปนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะตัดโคนนะครับตัดโคน เรากินกินเขาขยับขุนหนี เราก็สรุปหมากนะครับเราก็ลุกลุกแล้วครับกินเรือนะครับเราก็เหลือสี่เบี้ยนะครับกับคู่ต่อสู้เหลือสองเบี้ยนะครับ นะครับอ่ะ สรุปหมากเลยนะครับแล้วเบี้ยทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเบี้ยขาวนะครับ ก็จะโดนเรากินหมดนะครับ เบี้ยของคู่ต่อสู้ก็หงายมาแล้วเป็นเบี้ยผูกนะครับ เราจะใช้ขุนนะครับไปยืนกอดเบี้ยไว้นะครับเบี้ยทั้งสองนะครับจังหวะนี้ ก็เมื่อเราอ่านหมากเรียบร้อยนะครับ เราก็สรุปหมากครับเราก็เรือเอาเรือไปรุกนะครับ เพื่อจะกินเรือนะครับของสี ขาวนะครับสีขาว โดนกินเรือครับก็ขุนไปอยู่มาตามมุมนะครับเราก็เอาเบี้ยนะครับมาจับ กินเบี้ยทางด้านปีกซ้ายก่อนนะครับจังหวะต่อไปเราวิ่งนะครับเราขยับขุนเข้าไปนะครับ ขยับขุนเข้าไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะหงายเบี้ยนะครับเราขยับขุนเข้าไปนะครับตามที่ไก่กาฟ้าคิดไว้นะครับก็ขยับขุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ บังคับให้สีขาวต้องหงายนะครับแล้วก็เอาขุนไปกอดเบี้ยนะครับ เขามากอดเบี้ยเราแล้วก็หนีครับ เราไม่ให้เขารักเรานะครับ นะครับไม่ต้องมารักกันนะครับไม่ต้องมากอดครับ เดี๋ยวไก่เก้าฟ้ากอดฝ่ายเดียวครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็เรามาสรุปหมากนะครับว่าเรากินเบี้ยแล้วนะครับ กินเบี้ยสองตัวหมดแล้วเราเอาสี่ตัวน่ะมานะครับ แล้วเอาหนึ่งตัวเนี่ย เอาสี่ตัวไปไล่ขุนก็ยังได้นะครับ แล้วก็มาต่อหรือมาต่อครับกินกินสองพอเรากินสองเราจะเหลือไล่สามเบี้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีครับ ทาง TikTok ก็ดีครับ ยกนิ้วโป้งมาหนึ่งนิ้วนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า